ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ R9U โดยที่วันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Florentino นะครับผมก็ไม่ได้มาเจอกันนานนะผมก็มาเล่นที่ตัวหลักกันเลยนะที่แปดสิบกว่าดาวนะครับผมซึ่งในเกมนี้ก็ได้มีโอกาสประชนเลนกับ Ryoma พอดีนะครับผมซึ่ง หลายๆคนก็อาจจะปวดหัวกับ Ryoma นะช่วงนี้ตัวละครยอดฮิตนะครับผมซึ่งผมก็จะมาบอกแนะนำเทคนิคการรับมือกับ Ryoma นะครับ อ้าวและตอนนี้ชนเลนกับทางด้านของ Ryoma เม็ดส้มด้วยลิ้นพันเลย <laughs> ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับผมแนะนำที่นี่เลย ยี่สิบสี่ Pay อันดับแรกผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆกดเข้าสู่ระบบและลงทะเบียนนะครับผม จากนั้นก็กรอก Open ไอ ดี และเลือกราคาที่ต้องการเติม ในนี้ก็จะมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับผมทั้ง พับจี อาร์ วี Free Fire อย่าลืมนะครับรับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าอยากเข้าไปเติมก็แนะนำให้กดใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับผม
ใครโดนเกรียนใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังหา ไอ ดี อาร์ วี เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขาย ไอ ดี เกม อาร์ วี เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้น สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเอง อยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เจ็ด และรับเงินได้ทันที
มาลุยกันเลยดีกว่า ในเกมนี้แล้วก็ได้อยู่ที่เลนล่างนะครับผม การเดินเกมใน offlane แปดสิบ กว่าดาวเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ jungle แล้วก็เพื่อนร่วมทีมเราซะมากกว่านะ offlane ใน patch นี้ไม่ค่อยมีบทบาทนะครับผม แต่ถ้าเกิดจะมีบทบาทได้เนี่ยแสดงว่าต้องโชว์จริงนะ ผมบอกเลยว่าเลน offlane ใน rank สูงเนี่ยเป็นเลนที่ค่อนข้างจะเหงานะครับ ส่วนใหญ่ก็เราจะได้ดวลกับเขาแหละ แล้วเขาขอมาเป็นดาบก่อนนะครับ เขาอาจจะเล่นเราต้นเกมได้นะ อันนี้ก็ต้องระวัง จึ๊บ อันนี้เราพลาดนะผม น่าจะรอเขาจ่ายหนึ่งก่อน เซิร์ฟเซิร์ฟมือไป ชนเลนกับ Ryoma เม็ดส้มบรรยากาศมันก็จะแบบตึงๆมือนะผม เขาจะค่อนข้างเล่นเชิงเก่งนะ พวก main Ryoma เนี่ย อ่าไง เชิงหนาไหมแต่ปลาดอกถึงไหมเนี่ย อ่า ถึง เหมือนหนึ่งไม่โดนหรือเปล่า เหมือนเขาหนึ่งไม่โดนหรือเปล่า เขาต้องเสีย flick นะ อ่า โอเค ไปทางไหน ไปทางนั้น เอาจริงที่จ่าย flick นี่คือกลัวอ้อยรัดอะ <laughs> พูดตามตรงเลย <laughs> เดี๋ยวอ้อยมาแย่งซีน ไม่ได้ไม่ได้ ซีนนี้เป็นของผม เดี๋ยวเราจะไปทำการตัด wave กันนะครับ ทำอะไรก็ รีบทำให้มันไวๆนะ เก็บฮิวนิดหน่อย เรียวมะ ขอ เฮ้ย แรงเหมือนกันนะ แบบ โดนแค่สามทีมั้งครึ่งหลอดเลย ก็รีบรีรีบเติมมังกรนะครับ
Fairest lady, thy lips are like, um,
สังเกตดีๆนะผมปัจจัยรอบข้างเราในตอนนี้เราไม่มี flicker นะ
whatever, I'll finish this later.
ปัจจัยที่เรามีอยู่สิ เราไม่มี flicker ซึ่งการออก fight เนี่ยอาจจะยากหน่อย แต่เราเข้าถึงแน่นอน ส่วนใหญ่ฮีโร่ฝั่งเขาก็จะมี flicker อยู่นะครับ rank สูงเขาไม่ค่อยจ่าย flicker กันง่ายนะ
It's good to spend some time with more folks.
first blood หรือว่าอะไรพวกนี้เลยเกิดที่ offlane ค่อนข้างบ่อยนะ เพราะมันต้องดวลกัน
Watch me.
ต้นไม้รับสวยมากนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
สจวตาย แต่แกก็ตายเหมือนกัน แล้วเราได้มังกร ก็ค่อนข้างคุ้มนะไฟนี้ แถมเราได้ first blood เร็วมาที่เลนล่างด้วย ทำให้การเงินเราตอนนี้ก็สูงอยู่พันสาม
Any ladies here that needs
อาจจะหนี กันไม่ค่อยมากนะผมจาก
An ally has been defeated.
ฮีโร่ฝั่งเขานะ แต่ในเลนเราเนี่ยคือเงินดำเงินนำนะครับ ผม
Step first, thrust later. Luck be with me.
ตรงนั้นนัวกันจัง
Has been defeated.
สวนปะ
Step first, thrust later.
ตอนที่ ulti เขาหมดพอดีเนี่ย skill เขา reset นะผมเราไม่ควรจะเล่นต่อนะ ไม่งั้นเราจะแบบอาจจะไม่ได้ กลับอ่า
Luck be with me.
อันนี้เล่นต่อได้เลย
You have defeated an enemy.
เราเป็นพวกประเภทที่เรียวมะไม่ค่อยอยากจะเจอนะผม นั่นก็คือประเภทที่ลำติดตัว เรียวมะจะค่อนข้างเกลียดเลย ถ้าเจอฟอร์เรนเล่นประมาณนี้นะ ชิ้นต่อไปจะออกเป็น Meridian of Toy นะครับผม ซึ่งจะช่วยให้เรากันเวทได้นะ เกมนี้ก็มีเวทถึงสามตัวนะผม ซึ่งคุ้มมาก ปึ๊บ ปึ๊บ
Fairest lady.
ปาดอกโดน จิ้มไปอีกทีนึง ไม่ต้องเสีย flick นะครับ เหมือนเรียวมาเขาจะมาเล่นหรือเปล่านะ ปาดอกยัดไป ปึ๊บ โอ้โหโหโหเชิงเยอะจัด เขาต้องจ่าย flick มาแน่ เขามี flick พร้อมเรา อ่า ก็คือการคาดเดาฝั่งตรงข้ามนะครับ skill ของเรียวม้านี่มันคำนวณไม่ยากครับ มันไม่ค่อยมีอะไรนะ มันเป็นตัวเล่นระยะที่เรานับ skill เขาง่ายๆเลย เวลาเล่น offlane เนี่ยแนะนำให้ อุ๊ย เกือบตาย อันนี้เขามีจิ้มนะครับ เราต้องระวังนะ แต่อ้อยเรามา หลบมา ระวังเขาหนึ่งหนึ่งมาจิ้มนะครับผม แต่เขาหนึ่งออกไปแล้ว จอนี้เรารีได้เลยนะครับ ข้างบนสี่ตัวนะครับผม แต่เหลือมาไม่น่ารอดแล้วล่ะ ก็แลกป้อมกันไป อ้อยก็ทำล่างอีกเวฟหนึ่งนะครับ เราต้องรีบขึ้นไปรับกลางนะ อีกสองตัวจะเอาป้อมบนคืนนะผม แต่น่าจะโดนปิดนะ รีบขึ้นไปปิดตามนะครับผม เราเหยียบแท็บนะ เขารู้แล้วว่าเรากำลังมา
An ally has been defeated.
รู้แล้วหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
รู้แล้วหรือเปล่านะ
Watch me.
จิ้มไป ปึ๊บ ลำต่อนะผม
An enemy has been defeated.
อดได้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการดูว่า jungle เราเขารู้หน้าที่มากแค่ไหนนะ
An ally has been defeated.
ไม่ใช่ jungle สิ offlane ดิ
Thrust later.
ถ้าเกิดเรา มัวจะไปเติมเลนล่างไปย้ำเลนเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรนะ เราก็เลือกที่จะมาเติมเพื่อนนะครับ
Team has destroyed a tower.
jungle ก็ทำ wave ให้เรานะ ซึ่งป้อมล่างเราก็ไม่ได้กันอยู่แล้ว จะกันกลางต่อก็
Ah, relationships are such a bother.
เคลียร์ creep ไปแล้ว เราก็เลือกที่จะมาเติมนะครับผม อันนี้คือการตัดสินใจ นะ
Step first, thrust later.
ก็ทำให้เราได้ kill มาสอง kill ในทีมแล้วนะ แล้วก็ได้ป้อมมา ก็ค่อนข้างจะคุ้มนะผม
Ah. Let the dance begin.
เหลียวมากำลังขึ้นมานะครับตอนนี้ ฝั่งเราจะเอา
I wear a fedora.
dark ด้วยไหม หรือว่ายังไม่เอา ลงไปเติมล่างเดี๋ยวอะเหลียวมาเขาติด wave นะ แท็บ เราก็ลืมเคลียร์เลย รอบที่แล้วเราเดินผ่านฉลุยเลย ยัดเลยนะผม ยัดได้แป๊บเดียวก็ต้องรีบออกนะ หืม เกือบตาย พยายามรู้ limit ตัวเองนะ อย่าเข้าจนสุดมากเกินไป แต่นี้ก็เข้าสุดนะครับผม แล้วก็อย่างน้อยก็ออกมาได้ เกือบตุย ชิ้นต่อไปจะออกเป็นเกาะสะท้อนนะครับ
An ally has been defeated.
จ็อกเกอร์เราโดนลุมสกรรม เวฟบนเรา
Any ladies here that need saving?
ชนอยู่ ระวังให้ดีนะผม ได้ป้อมแล้วก็ถอยนะ คนเราไม่ครบ
Tower.
อันนี้คือการกดว่าผมจะไปเคลียร์เลนบนนะ เวฟบนมันชนอยู่ เป็น offlane ก็ต้องหมั่นทำ wave ไว้นะครับ ถ้าเกมนำอย่างนี้นี่คือ อย่าปล่อยให้ wave มันชนกันนะ แต่แล้วแต่เทคนิคนะ บางทีก็ปล่อยให้ชนได้
Let the dance begin.
ปล่อยให้ชน freeze creep ไว้ เล่นที่เลนนึง เอาให้สุดอะไรอย่างนี้ มันแล้วแต่เทคนิค ผมจะรับอีก wave หนึ่งแล้วก็จะไปเติมเพื่อนนะครับ Dark Slayer ใกล้จะเกิดแล้วนะ เลนกลางมี fight นะครับผม Ryoma เกมตามก็เป็นอะไรที่เล่นยากนะ ยิ่งตัวเขาเป็นตัวที่จุดเด่นต้นเกม
An enemy has been defeated.
Fairest lady.
ถ้าต้นเกมพังก็ตามนั้นนะ
Whatever, I'll finish this later.
ไม่มี อะไรละ รับมือกับ Ryoma ไม่ไม่ยากเท่าที่คิดนะ
Luck be with me.
ถ้าเกิดเราเจอมันบ่อยๆอ่ะ เราจะแบบว่ามองว่าตัวมันรับมือง่ายไปเลย
Your team has destroyed a tower.
ยิ่งเจอ เม็ดส้มที่แบบ
Ultimate.
อยากวัดหรืออะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
อยากกดดัน ประมาณนั้น
Cannoneers have spawned. Is not ready.
แต่ถ้าเจอพวกเล่นเชิงเนี่ย อันนี้ก็ เล่นยากแต่ว่ามันก็เป็นผลเสียต่อเขาตรงที่เขาไม่ได้เอาต้นเกมไง จุดเด่นเขาคือต้นเกม แต่เขาต้องเล่นระยะ เขาไม่ได้เล่นสุดก็ตามนั้น
It's good to spend some time with lower folks.
แถม jungle เขาก็ไม่ค่อยจะมาเติมเรานะในตานี้
Dark Slayer has been defeated. Attack the Abyssal Dragon.
ไปเล่นเลน carry ซะส่วนใหญ่
Ultimate is not ready. I need backup.
อันนี้จะเป็นเทคนิคการตีมังกรแบบไม่ให้ใครรู้นะผม อ่า มังกรเข้าพุ่มแล้ว ฝั่งตรงข้ามมองไม่เห็นนะ ถ้าเกิดเดินมา
An enemy has been defeated.
เขาจะ ไม่รู้ว่ามังกรเลือดเหลือเท่าไหร่นะ
Double kill.
รู้สึกว่าเพื่อนเราอยากเล่นล่างมากกว่า
Triple kill.
และได้หมดเลยวะ ไม่ได้แผ่นกล้องไปเลย
Thrust later.
<laughs>
Dark Slayer has been summoned.
Quad kill.
First thrust later.
An ally has been defeated.
ก็ปกติของ carry นะ late game ก็ต้องแบกนะ
Your team has destroyed a tower.
Ah.
โอเค อ้อยมาช่วยแล้ว เราตีเสร็จแล้วก็รีเลือดนะครับผม
What?
Holy Dragon has been defeated.
Here that needs saving?
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
เลนบนเวฟเข้าหนักมาก
Fairest lady, thine lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
อ้อยไม่น่าได้นะ
Step first, thrust later.
ที่เงียบนี่คือผมดู minimap อยู่นะ อืม น่าจะเล่นได้อยู่นะ แต่สจวตเรารีแล้วน่าจะไม่เล่นสุดนะผม รอ เพื่อนก่อนดีกว่า
It's good to spend some time with lower folks.
Health is low.
Onslaught.
แต่พูดถึงมัน สี่สี่นะ เพื่อนก็เลือกที่จะเล่นเลย
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
Don't go away.
Here comes the punchline.
ถ้าจะเล่นแก๊กเล่นอะไรก็แนะนำให้แบนฟอร์นะไม่งั้นก็จะโดนอย่างเงี้ยเขาฟิกมาต้องออกนะเราอะ
Destroyed a tower.
โหยสองช็อตเลย รีเลือดเหลือเท่านี้
Dominating. Shut down.
อ่า
Double kill.
น่าจบเกมแล้วไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นการชนเลนกับ Ryoma เบื้องต้นนะครับ เป็น Ryoma เม็ดส้มนะ เท่าที่ผมจำได้ ผมไปแวบๆดูตารางอยู่ ดาวนี้ก็เป็นดาวที่เท่าไหร่นะ แปดสิบสามนะผมไม่ได้เล่นตัวหลักมาตั้งสองอาทิตย์นะ ก็เดี๋ยวจะกลับมารันวงการละ go to ร้อยดาวนะผม มาเดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้ เก้าจุดเก้า นะครับผม ไม่ถึง สิบจุดศูนย์ ว่ะ อีลินก็ เอ็ม วี พี ไป ตามระเบียบ เป็น Ryoma เม็ดส้มนะผม ชื่อ เอ่อ ดิซัตเหรอ อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะ แต่ก็นั่นแหละครับ เป็น Ryoma เม็ดส้มนะ เดี๋ยวเข้าไปดูวิลเลจเขาสักหน่อยดีกว่า Ryoma อันดับสองประเทศ ปิดประวัติไว้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะผม ถ้าอยากให้ผมเจอกับตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ